ผิวโทรมเป็นหวัดบ่อยวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมช่วยคุณได้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องหมอยาอยากเล่าไว้ด้วยนะคะ รู้หรือไม่ว่าวิตามินซีเนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อร่างกายของเรายังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ วิตามินซีเป็นสารที่ช่วยในเรื่องของอนุมูลอิสระนะคะ ที่ช่วยปกป้องเซลล์เราจากความเสียหายนะ และยังเป็นส่วนสำคัญในการทำงานของระบบอิมมูนนะคะ ช่วยในเรื่องการทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งเป็นเซลล์ที่ทำหน้าที่ต่อสู้กับเชื้อโรคนะคะ และยังช่วยทำให้ความรุนแรงและระยะเวลาของโรคหวัดเนี่ยมีน้อยลงด้วย ช่วยปกป้องเซลล์เราจากความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของความเสื่อมของเซลล์ต่างๆนะคะ อย่างที่สองนะคะ วิตามินซียังเป็นส่วนสำคัญในการสร้างส่วนของคอลลาเจนนะ ซึ่งเป็นโปรตีนที่ช่วยทำให้ผิวหนัง กระดูก และก็หลอดเลือดแข็งแรงนะคะ ช่วยทำให้ผิวหนังมีความยืดหยุ่นและก็เต่งตึงนะ อย่างที่สามนะคะ วิตามินซีช่วยในเรื่องของการดูดซึมธาตุเหล็กจากอาหารได้ดีขึ้น ทำให้ร่างกายได้รับธาตุเหล็กอย่างเพียงพอ อย่างที่สี่นะคะ วิตามินซีมีส่วนช่วยให้ระดับฮอร์โมนความเครียดหรือฮอร์โมนคอร์ติซอลในร่างกายให้มีน้อยลงนะคะ ในบางครั้งที่เราได้รับวิตามินซีในปริมาณที่ไม่เพียงพอ โดยเฉพาะในช่วงที่ร่างกายของเราต้องการดูแลเป็นพิเศษ วิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมตราฟาร์มาตรอน จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่ช่วยเสริมวิตามินซีให้กับร่างกายได้อย่างเพียงพอ ใน หนึ่ง เม็ดนะคะ ให้ปริมาณวิตามินซีสูงสุดที่อย.กำหนด และยังมีสารสกัดจากซิตรัสนะคะ Citrus Orange Extract ที่มีส่วนช่วยในการดูดซึมวิตามินซีด้วยนะคะ แต่ก็มีข้อควรระวังนะคะ การรับประทานวิตามินซีในปริมาณที่มากเกินไป อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสีย คลื่นไส้หรือว่าปวดท้องได้นะคะ และผู้ที่มีปัญหาโรคไตนะ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการรับประทานนะคะ วิตามินซีเสริมวิตามินซี พัน มิลลิกรัมตราฟาร์มาตรอน ใน หนึ่ง ขวดบรรจุ สามสิบ เม็ด ทานง่ายพกพาสะดวก หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไป หรือ TikTok Shop ในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือที่โบปักตะกร้าไว้ได้เลยนะคะ หากใครมีคำถามสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ